วันนี้เราเล่าสู่กันฟังกันนะฮะท่องเที่ยวสมดุล สนุกเต็มที่ดีต่อโลกนะฮะคือยังไง สมาคมไทยท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยมีการ ทำงานด้านการท่องเที่ยวเรื่องเกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติด้านคาร์บอนต่ำมานานหลายปีแล้วครับเศรษฐกิจ BCG เข้ามาเป็นวาระแห่งชาติเราก็ทำเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ยให้สอดคล้องกับตัว BCG ด้วยนะครับ BCG เนี่ยจะเน้นเรื่องอะไรบ้างนะครับตัว B เนี่ยคือ Bio Economy นะครับเศรษฐกิจชีวภาพนะครับทางเราเนี่ยได้วางแนวไว้3กลุ่มด้วยกันนะครับคือทางด้านเกี่ยวกับท่องเที่ยวเชิงเกษตรแต่เราจะต่อยอดด้วยการหาความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเข้ามานำเสนอให้ผู้บริโภคให้นักท่องเที่ยวนะครับ หมวดที่2เนี่ยก็คือศาสตร์ด้านอาหารก็คือ gastronomy tourism นี่แหละนะครับหลังจากที่เราได้สารวัตถุดิบที่หลากหลายชีวภาพแล้วเนี่ยเราไปเสาะแสวงมาแล้วเราก็จะสร้างสรรค์ให้เกิดเมนูซึ่งทั้งสวยงามอร่อยนะครับแล้วมีอัตลักษณ์พื้นถิ่นแล้วก็สุดท้ายเนี่ย wellness tourism นะครับก็คือเราก็จะได้สุขภาวะที่ดีนะครับ ตัว C คือ circular economy เศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับเราจะให้เศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยเข้าไปอยู่ในท่องเที่ยวยังไงท่องเที่ยวเนี่ยยังสนุกเหมือนเดิมนะแต่เราจะสอดแทรกเข้าไปตัวหลักคิดของเศรษฐกิจหมุนเวียนเนี่ยคือการใช้ทรัพยากรที่น้อยแต่มีประสิทธิภาพมากนะครับแล้วก็ลดขยะให้น้อยที่สุดหรือถึงศูนย์เลยอย่างเช่นโปรแกรมเนี่ยเราก็จะดูว่าการลดการใช้พลังงานการใช้ทรัพยากรแล้วก็ดูแลเรื่องขยะนะครับสุดท้ายตัว G เนี่ยคือ Green Economy หรือเศรษฐกิจสีเขียวนะครับก็จะเน้นเรื่องการปกป้องเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับเพื่อลดตัว carbon footprint ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะคำนึงถึงการทำให้น้อยที่สุดนะครับ BCG วิถีใหม่เนี่ยนะครับก็คือเราปรับวิวัฒน์ออกแบบการท่องเที่ยวเนี่ยตั้งแต่ต้นทางเลยเราจะใช้รถไฟฟ้าท่องเที่ยวนะครับเรามีการแนะนำให้ผู้ร่วมทางเนี่ยนำของมาใช้ซ้ำใช้วนอย่างเช่นถุงผ้ากล่องอาหารหรือแก้วน้ำเราจะพยายามไม่ใช้ทรัพยากรเพิ่มที่จะสร้างใหม่เขามีอยู่แล้วที่บ้านเต็มบ้านหมดเลยก็เอามาใช้นะครับในสมาชิกของเราเนี่ยทั้ง5ภาคเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวหรือโรงแรมได้เข้ามาเรียนรู้นะครับในทั้งตัว B ทั้งตัว C และตัว G นะครับเราก็มีความกระตือรือร้นอย่างยิ่งเลยครับที่จะสร้าง Product โปรแกรมการท่องเที่ยวใหม่ๆซึ่งสอดแทรกตัว BCG เข้าไปนะครับทางสมาชิกของเราไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการหรือทางโรงแรมคงจะได้มีการสร้างสรรค์วิวัฒน์ออกแบบตัวโปรแกรมแล้วก็การบริการสินค้าที่มีความเกี่ยวพันขึ้นมานะครับ เราได้ทำเรื่องอนุรักษ์เรื่องคาร์บอนต่ำนะครับแล้วก็เรื่องท่องเที่ยวอย่างรับผิดชอบนะครับท่องเที่ยวสีขาวจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เป็นตัวต่อยอดจากเปอร์เซ็นต์ที่เราเคยทำ BCG น้อยๆเราก็จะเน้นมากขึ้นในโปรแกรมนะครับสามารถจะเสริมเข้าไปได้หมดเลยนะครับเพื่อให้เกิดเป็น BCG เที่ยววิถีใหม่ท่องเที่ยวและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สร้างมูลค่าคู่ความยั่งยืนครับ
BCG
เที่ยววิถีใหม่
เที่ยววิถีใหม่
ท่องเที่ยวและเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์
สร้างมูลค่าคู่ความยั่งยืน